สวัสดีค่ะ คณะทำงานนโยบายที่ดินจังหวัดชลบุรี ด้านส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด องค์ประกอบ ยี่สิบ หน่วยงาน โดยมีนายนิติวิวัฒน์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานคณะทำงาน และนายสนิทต้นสมบัติสหกรณ์จังหวัดชลบุรี เป็นเลขานุการคณะทำงาน ปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะทำงานได้ปฏิบัติงานตามนโยบายที่ดินจังหวัดชลบุรีรวม สาม แปลง ขับเคลื่อนได้เพียง สอง แปลง ได้แก่ แปลงหมายเลข สามเจ็ดแปด สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่ คทช.จำกัด และแปลงหมายเลข สี่หกแปด สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทอง คทช.จำกัด สำหรับแปลงในพื้นที่ป่าคลองตะเคียนนั้นไม่สามารถขับเคลื่อนได้ เนื่องจากอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่ดินได้รับการจัดสรรกระจัดกระจายในหลายตำบลของจังหวัดชลบุรี เกษตรกรมีอาชีพทำสวนยางพารา ซึ่งบางส่วนได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่แล้ว คณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ภารกิจเพื่อการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างเหมาะสม พัฒนาระบบสาธารณูปโภคเพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด พัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ในรูปแบบสหกรณ์ มีกรอบการดำเนินงาน หก ด้าน ผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานคณะทำงานในพื้นที่คทช.อำเภอหนองใหญ่และอำเภอบ่อทอง ด้านการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลโซนนิ่ง สถานีพัฒนาที่ดิน ตรวจสอบข้อมูลโซนนิ่งทั้งสองแปลงโดยสภาพดินเป็นดินร่วนปนทรายความอุดมสมบูรณ์ต่ำระดับ เอส สาม ปลูกปาล์มน้ำมันเหมาะสมเล็กน้อย มีข้อจำกัดที่แก้ไขได้ยากต้องลงทุนสูง สมาชิกสหกรณ์ประสงค์จะปลูกปาล์มน้ำมันเพิ่มเติมและทดแทนที่เสียหาย การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยพืชสดเพื่อปลูกพืชผักสวนครัวและพืชผักสมุนไพรในแปลงที่อยู่อาศัยและแปลงเกษตรกรรม ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน โครงการชลประทานจังหวัดชลบุรี ขุดสระน้ำพร้อมระบบกระจายน้ำรวม สาม แห่งได้แก่ คทช.หนองใหญ่ สอง แห่ง และ คทช.บ่อทอง หนึ่ง แห่ง เกษตรกรได้ใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรและอุปโภคในครัวเรือน ระบบกระจายน้ำยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูง ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ หน่วยงานคณะทำงานได้วิเคราะห์ข้อมูล และศักยภาพเกษตรกรในพื้นที่ นำไปสู่การส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาภาคตะวันออก พัฒนาการเกษตรคุณภาพและผลตอบแทนสูง เชื่อมโยงสู่การผลิตอาหารปลอดภัย และการผลิตพลังงานทดแทน พืชสมุนไพรทางการแพทย์ แผนพัฒนาจังหวัด ห้า ปี ประเด็นการพัฒนาที่ สาม เสริมสร้างนวัตกรรมเกษตรสู่เศรษฐกิจชีวภาพ แผนงานด้านการพัฒนาการเกษตร โครงการเพิ่มศักยภาพกลุ่มเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร นำไปสู่การสร้างรายได้ สร้างอาชีพทุกช่วงวัยด้วยนวัตกรรมเกษตร เกษตรกรต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีจัดตั้งกลุ่มอาชีพในสหกรณ์เพื่อขับเคลื่อนผลักดันและวางแผนการผลิตสินค้าเกษตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ตามแนวทางการตลาดนำการผลิต พืชผักสวนครัวและพืชผักสมุนไพรที่สมาชิกกลุ่มอาชีพมีมากกว่า ห้าสิบ ชนิด หากวางแผนการผลิตได้สามารถจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในจังหวัดชลบุรีได้ตามความต้องการ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดชลบุรีร่วมกับสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนชลบุรี ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ ยกระดับสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เอส ดี จี เอส โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มอบใบประกาศรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ให้กับสมาชิกสหกรณ์คทชรวม สิบห้า ราย และสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนชลบุรี ได้มอบหนังสือรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เอส ดี จี เอส พี จี เอส ให้กับกลุ่มสมาชิกเกษตรอินทรีย์คทชหนองใหญ่ จำนวน สอง ราย และรอการปรับเปลี่ยนการผลิตจำนวน สอง ราย ซึ่งสินค้ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ได้จัดส่งร้านค้าในเครือข่ายสมาพันธ์สัปดาห์ละ สอง วัน เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ สองพัน บาทต่อราย ด้านการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน สหกรณ์คทชทั้งสองแห่งเป็นสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ภายใต้นโยบายที่ดินจังหวัดชลบุรี หน่วยงานคณะทำงานต้องสร้างความเข้มแข็งให้ระบบสหกรณ์เพื่อให้เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก จึงจะสามารถกู้ยืมเงินจากแหล่งเงินกู้เงินภายนอกได้ ด้านการส่งเสริมและการจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชลบุรีและสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันให้สมาชิกจัดทำบัญชีครัวเรือนและบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกสหกรณ์สามารถทำบัญชีต้นทุนอาชีพอย่างต่อเนื่องรวม สิบสอง ราย ซึ่งจะขยายผลให้เพิ่มขึ้นในปีต่อไป ขอขอบคุณหน่วยงานคณะทำงานนโยบายที่ดินจังหวัดชลบุรี ที่ได้ร่วมขับเคลื่อนและผลักดันบูรณาการร่วมกัน เพื่อประโยชน์แก่เกษตรกรในแปลงพื้นที่คทช ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งอาหารปลอดภัยสำหรับชาวชลบุรี